ลิ้นมังกรค่ะคุณผู้ชม พาอาภรณ์ Channel พามาอัปเดต ต้นลิ้นมังกรวันนี้วันจันทร์ค่ะ อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมว่าจะพามาอัปเดตดอกของว่าน ต้นลิ้นมังกรทุกวันค่ะ จนกว่าจะบานสะพรั่งสวยงามค่ะ แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือเขาออกดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ลิ้นมังกรถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทาย ผู้ใดปลูกแล้วออกดอก ถือว่าชีวิตของผู้นั้นแล้วก็บ้านเรือนของผู้นั้นกำลังจะไม่จะค่ะกำลังเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย โชคดี มีความสุข ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ ลิ้นมังกรค่ะ คุณผู้ชม ต้นลิ้นมังกร แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ มีพันธุ์ขอบเหลือง แล้วก็ด่างขาว ด่างขาว ด่างขาวค่ะคุณผู้ชม ด่างขาว แล้วก็ สีเขียวทั้งใบค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งมีชื่อที่เรียกว่า หอกพระอินทร์หรือดาบพระอินทร์ค่ะ เพราะว่าลำต้นใบแล้วก็เนี่ยค่ะ มีส่วนคล้ายหอกหรือว่าดาบ ตรงเนี้ยเป็นหนามแหลมคมคมมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ แหลมคมมากๆค่ะ หนามแหลมคมมากๆ ถึงได้ชื่อว่าหอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ออกดอกทุกกระถางแล้วนะคะ คุณผู้ชม พามาอัปเดตให้ชมค่ะ ออกดอกทุกกระถางแล้ว กระถางนี้ก็ออกค่ะ กระถางนี้ก็ออกดอกค่ะ กระถางนี้ก็ออกดอกอาภรณ์ Channel ชอบขอบเหลือง ขอบเหลืองใบสีเขียวเข้มกับขอบเหลืองแล้วก็ใบด่างค่ะ ใบด่าง ใบด่าง แล้วก็จะมีสักสองอย่าง ที่หน้าบ้านจะเป็นสีเขียวเข้มขอบเหลืองค่ะ อันนี้พันธุ์เป็นพันธุ์เก่า พันธุ์เก่าพันธุ์โบราณดั้งเดิมที่มีมากับคู่บ้านคู่เมือง เพราะว่าคนโบราณ นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน เพราะว่าเชื่อกันว่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยค่ะ เป็นไม้ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปจากอาคารบ้านเรือน จึงนิยมปลูกไว้หน้าบ้านริมรั้วข้างบ้าน เป็นทิวแถวอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกไว้เป็นทิวแถว ของอาภรณ์ก็พยายามปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เริ่มปลูกแล้วค่ะ เริ่มปลูกเป็นแถวที่หน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูเพราะว่าเพิ่งปลูกยังไม่ติดยังไม่ออกไม่แตกกอค่ะ ยังไม่แตกกอค่ะ ตอนนี้ก็อัปเดต ดอกของต้นลิ้นมังกรให้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ อาภรณ์ Channel ค่ะ